ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันที่6เราเจอกันที่อาจจะนัดเช้าหน่อยสักประมาณ10 โมง
ได้ค่ะ
10 โมงเจอกันเนาะวันที่ 6นะคะโอเค
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่อาจจะให้เริ่มงานไวนิดนึงอาจจะให้เป็นสตาร์ทต่อเป็นวันที่7เลย
ได้ค่ะ
นะคะโอเคก็ประมาณนี้เสื้อเนี่ยภายหลังที่จะมีเสื้อให้ที่เขียนว่าชิ้นโบแดงแต่ว่าช่วงแรกหนูสำรองไปก่อนก็จะเป็นเสื้อยืดคอกลมสีดำล้วนไปก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่พี่ไม่มีให้ก็เป็นพวกกางเกงรองเท้าเนี่ยแหละอันนี้หนูต้องสำรองเองได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้หาได้อยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะกางเกงนี่เป็นกางเกงยีนสีดำใช่ไหมคะหรือว่ากางเกงอะไรก็ได้ที่เป็นสีด
อืม พี่อยากให้เป็นสแล็กทำงานสีดำมากกว่าถ้ายีนกลัวมันเห็นแบบตะเข็บอะดิ
ำได้ค่ะ ได้ค่ะได้
เออ โอเคหนูลองดูนะโอเค
ได้
ทักทายสบายดี FC เบิดสุขุสุคน
ไม่เคยค่ะ ที่หนูเคยทำมาที่
มื้อนี้กะสาวบัวมาหาทางสาวหมูเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย
บริษัทคิงคองแล้วก็ กับที่
ตอนนี้กะแล้วไร่แล้วนาแล้วเนาะทางสาวหมูเพิ่นกะสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กะ
เป็นเจ้าของร้าน อะไรนะ มาลาอิตาเลียนค่ะแล้วก็ทำกับ อะไรนะเชฟแวนค่ะที่เป็นเชฟเทอร์โบก็ส่วนสูง 155
เตรียม สัมภาษณ์หรือว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ใช่อะไรอ่ะ
อยู่ฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ขยับมันเป็น XL ค่ะแต่ว่า XL นี่มันก็หลวมๆนิดนึงค่ะแต่ว่า L ก็ได้อยู่ค่ะ
L แน่น XL หลวมอยู่ระหว่างกัน
ใช่ค่ะ เพราะช่วงนี้มันจะติดค่ะแต่ว่าตรง
อือหือโอเค
L ได้ค่ะเบอร์ L ได้
อือหือโอเค
ค่ะ
ทีเนี้ยหนูเคยทำงานที่เอ็มโพเทียมาก่อนหน้านี้ไหมเอ่ย
ค่ากอง ค่ากองของสาวหมู
เอ็มโพเดียม ไม่เคยนะคะ
BTS พร้อมพงษ์เคยไหม
ไม่เคยไม่เคยค่ะ
อ่ะโอเคไม่เป็นไร
ค่ะ
ทีเนี้ยในส่วนของที่พักในกรุงเทพแต่หนูพักที่ไหนนะ
ปกติหนูพักที่เอกมัย30ค่ะ
อือฮึโอเคทีเนี้ยค่ะพี่มีร้านเนาะก็คือรอเราได้ ก็คืออยู่ที่เอกมัยนี่แหละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะอ่ะไม่ใช่เอกมัยพูดผิดอยู่ที่พร้อมพงษ์ใกล้ๆเอกมัยก็คือถ้าสมมติว่าเป็นสถานีเอกมัยก็ทองหล่อแล้วก็พร้อมพงษ์อ่ะห่างสองสถานีอ่ะ
ค่ะ
อืมสุขุมวิท35นะ
ค่ะ
พี่เป็นร้านชิ้นโบแดงนะคะพี่รับตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟอยู่ตรงเนี้ยจะเป็นร้านหมูกระทะพรีเมียมนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
น้องจะทำหน้าที่เสิร์ฟ คือเป็นหมูกระทะขึ้นห้างอ่ะบินมาเป็นบินเกือบหมื่นอ่ะเออแค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ น้องก็ทำหน้าที่เสิร์ฟแต่ว่าไม่ต้องไปปิ้งให้เขา
ค่ะค่ะ
คือแค่เสิร์ฟเราอาจจะดูโซนลูกค้าเพราะว่าร้านพี่ค่อนข้างที่จะแต่งแบ่งโซนมันก็จะต้องมีการเวียนโซนหน่อยว่าใครอยู่ตรงนี้ประจำดูความเรียบร้อยตรงนี้นะคะก็คือทั่วไปเป็นเสิร์ฟทั่วไปนี่แหละแต่ว่าในส่วนของเรื่องเมนูหนูอาจจะต้องมาเรียนรู้แต่ว่าถ้าหนูเคยทำคิงคองมาแล้วมันก็ไม่ยากหรอก
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะส่วนใหญ่มันก็จะเน้นในส่วนของปริมาณมากกว่าเพราะว่าแน่นอนว่าคนที่มากินหมูกระทะเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นส่วนน้อยมากที่จะมากินคนเดียวมากินสองคนอะไรเงี้ย
ตีน ตีน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นโต๊ะใหญ่ นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ challenge ก็คือมันอาจจะบางทีโต๊ะหนึ่งออเดอร์สมมติมากันห้าหกคนอะไรเงี้ยออเดอร์ก็จะเยอะไง
ค่ะเข้าใจค่ะ
หนูก็จะต้อง manage ให้ถูกว่า ออเดอร์ครบหรือเปล่าการรับออเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นเฉพาะร้านนี้นะลูกค้าจะสแกน
ค่ะ
QR code แล้วก็สั่งเข้าไปในลิงก์น้องแค่เสิร์ฟให้ถูกแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
runner ให้ถูก
ค่ะ
เออ นะคะแล้วก็อาจจะต้องคอยเพื่อที่จะ service ลูกค้าไปถึงว่าเวลาลูกค้าขอพวกช้อนตะเกียบเพิ่มถ้วยเพิ่มแน่นอนว่ามันมีน้ำถ้วยน้ำจิ้มถ้วยแบ่งอะไรเยอะแยะอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถนะคะแต่ว่าแค่ให้รู้ไว้ว่าร้านพี่จะอยู่ที่
ค่ะ
M Quartier ก็คือเป็นหมูกระทะพรีเมียมแค่นั้นแหละ
ค่ะ
มีการเก็บ service charge จากลูกค้า 10%นะคะ
ค่ะ
เรื่องการทำงานเนี่ยก็คือทำงาน 6 วันหยุด 1 วันที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ทำงาน 8 ชั่วโมงไม่รวมเวลาพักเนาะน้องจะพัก
ค่ะ
2 ชั่วโมงเท่ากับว่าหนูจะอยู่ที่ร้านเนี่ย10 ชั่วโมง
ค่ะ
นะคะก็แบ่งตามเวลาเข้างานแหละเพราะว่าห้างมันก็เปิดอยู่แค่10 โมงปิด4 ทุ่มนี่แหละหนูก็เดี๋ยวผู้จัดการเขาก็จะแบ่งกะให้ว่าช่วงนี้อยู่เข้าบ่ายนะช่วงนี้เข้าเช้านะก็คือหนึ่งคนเนี่ยแน่นอนว่าต้องเวียนกะกันไปจะไม่มีใครเลือกได้ว่าอยู่เช้าหรือบ่าย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะโอเคอันนี้หนูพอเห็นภาพใช่ไหมเอ่ย
พอเห็นภาพค่ะคล้ายๆกับที่คิงคองที่เคยทำมาเลยค่ะ
อ่าใช่ก็คนเยอะลูกค้าเยอะนั่นแหละโอเคทีนี้ในส่วนของวันเดินทางกลับเนี่ยหนูมาถึงที่กรุงเทพเนี่ยวันที่4ถูกต้องไหม
ค่ะ ไม่ค่ะหนูเดินวันที่สี่เดินทางวันที่สี่ถึงประมาณวันที่ห้าค่ะ
ถึงประมาณวันที่5เนาะโอเคทีเนี้ยเดี๋ยวเรานัดกันเดี๋ยวพี่อันขอดูตารางแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
วันถึงที่วันที่5เนาะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้มาหาพี่วันที่6
ได้ค่ะ
นะคะ เพราะว่าวันที่5เนี่ยออฟฟิศจะปิด
ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นวันพ่ออ่ะ ทีนี้ให้มาหาพี่วันที่6 ที่ออฟฟิศอยู่ที่ทองหล่อนะคะ
ได้ค่ะ
BTS ทองหล่อเดี๋ยวพี่ส่งแผนที่หลังจากสายนี้ให้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ฐานเงินเดือนเนี่ยพี่จะจ้างอยู่ที่ตัวเลข11,000ก่อนนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของค่าอาหาร35
ได้ค่ะ
บาทต่อวันคำว่าต่อวันตรงนี้รวมกันไปจ่ายพร้อมกับเงินเดือนทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีในส่วนของ จะมีในส่วนของเบี้ยขยัน700 บาทไม่ขาดไม่ลาไม่สายแล้วก็จะมี service charge อยู่ที่ประมาณตัวเลขประมาณ4,000บวกๆนะคะเดี๋ยวฐานเนี่ยพี่ดูให้ก่อนอาจจะอยู่ช่วงระหว่าง11,000กับ11,500เนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยดูให้อีกรอบนึงเพราะว่าหนูเขียนไทยได้อยู่ถูกต้องไหม
ได้ค่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวฐานเดี๋ยวพอมาถึงวันที่6เดี๋ยวพิจารณากันอีกรอบนึง
แล้วพี่หนูคุณหนูขอถาม ค่ะหนูขอถามนิดนึงค่ะ
อือฮึได้เลย
เซอร์วิสนี่อันอยู่ที่4,000ใช่ไหมคะแล้วต้องผ่านงานกี่เดือนคะหรือว่าผ่านทดลองงาน3 เดือนก่อนค่อยได้
เออได้เลยได้ตั้งแต่เดือนแรกผ่านทดลองงานก็มีก็คืออันนั้นวัดผลเฉยๆว่าเราทำงานกับพี่โอเคหรือเปล่าพี่จ้างพี่สมควรจ้างต่อหรือเปล่าแต่ว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
service charge เนี่ยพี่ให้ตั้งแต่ยังไม่ผ่านโปรหนูก็ได้เลยตั้งแต่เดือนแรกนะคะก็คือนับตามชั่วโมงการทำงานของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
service มันเป็นตามยอดขายนะเฉลี่ยให้ก็ประมาณตัวเลขประมาณ4,000นะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีค่าเป้าแตกให้ลุ้นอีกต่างหากด้วยสมมติผู้บริหารมีกำหนดเป้ามาว่าเดือนนี้ขายได้สัก3.5 ล้านซีขายได้ไหมมันก็จะเป็นเหมือนเป้าถ้าสมมติว่าทำทะลุเป้ามันก็จะเหมือนได้เงินพิเศษมาอีกทีหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่าเป้าไม่แตกก็ไม่ได้ก็จะได้แค่
ค่ะ
service charge ในแต่ละเดือนแค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ประมาณนี้ถ้าเป็นรายได้รวมน่าจะมาอยู่ที่ประมาณตัวเลข18,000บวกๆเนี้ย
ค่ะ
นะคะแต่ว่ามันก็จะต้องมีช่วงที่ว่าหนูโดนหักค่า MOU ด้วยนะหัก MOU เนี่ยก็คือหัก4
ค่ะ
เดือนติดกันเลยแต่ว่า
ค่ะ
เดือนแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะยังไม่หักก่อนที่จะหักจะมีเจ้าหน้าที่ที่ทำเอกสารเนี่ยติดต่อเราไปแล้วก็แจ้งเราว่าเดือนเดี๋ยวเดือนเนี้ยสมมติเดือนหน้าที่จะหักแล้วนะอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็แจ้งให้เราทราบก่อนแต่ว่าหน้าที่เราก็คือแน่นอนว่าก็ต้องทำใจมันมีช่วงที่โดนหักเยอะอยู่แล้วก็คืออาจจะต้องวางแผนเรื่องเงินให้ถูก
ค่ะ ค่ะ
นะคะประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้น้องเมย์ปัจจุบันคือไม่ได้ตั้งครรภ์ไม่ได้อะไรอยู่เนาะ
ค่ะ คือหนูไม่ได้ตั้งครรภ์ค่ะแต่ว่าคลอดไปแล้วค่ะหนูลาออกจากงานเดิมค่ะกลับมาคลอดน้องค่ะเพิ่งได้10 เดือนแล้วค่ะ
อ่าฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
อ่าฮะ โอเคไม่มีแบบโรคประจำตัวถูกต้องไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าฮะมีรอยสักนอกร่มผ้าไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะมีแค่อยู่ข้างในค่ะ
ไม่มีเนาะ
ค่ะ
โอเคอ่ะทีนี้หนูโอเคกับ offer ตรงนี้ไหมถ้าเป็นในส่วนของ location อยู่ที่เอ็มควอเทียแล้วก็ offer ตัวเลขเงินเดือนที่พี่ให้ไป
โอเคค่ะ
โอเคเนาะอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันที่6เราเจอกันที่อาจจะนัดเช้าหน่อยสักประมาณ10
ค่ะ
โมง
ได้ค่ะ
10 โมงเจอกันเนาะวันที่ 6นะคะโอเค
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่อาจจะให้เริ่มงานไวนิดนึงอาจจะให้เป็นสตาร์ตต่อเป็นวันที่7เลย
ได้ค่ะ
นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะ
วันที่6หรือว่าน้องสะดวกเริ่มวันที่6เลยไหมล่ะ
ถ้าวันที่6หนูยังไม่สะดวกค่ะเพราะว่าหนูต้องแบบเตรียมตัวอะไรก่อนค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งไปหนูยังต้องเคลียร์เรื่องห้องเรื่องอะไรก่อนถ้าวันที่7หนูวันที่7หนูสะดวกค่ะ
วันที่7เนาะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่แพนแจ้งยูนิฟอร์มก่อนแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ยูนิฟอร์มก็จะเป็นเสื้อยืดคอกลมสีดำล้วนนะคะกางเกงดำรองเท้าดำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
รองเท้านี่เป็น
มัดผมขึ้นให้เรียบร้อย
ผ้าใบอะไรได้ไหมคะรองเท้า
อะอันนั้น ใช่เป็นผ้าใบเป็นคาชูก็ได้แต่ว่าเอาสุภาพอ่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะเล็บต้องสั้นแล้วก็สะอาดใส่แมสให้เรียบร้อยเนาะแมสขาวหรือแมสดำก็ได้
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
มัดผมขึ้นนะ
ค่ะ
มัดหางม้าขึ้นอ่ะแค่นั้นแหละ
ค่ะ
นะคะโอเคก็ประมาณนี้เสื้อเนี่ยภายหลังที่จะมีเสื้อให้ที่เขียนว่าชิ้นโบแดงแต่ว่าช่วงแรกหนูสำรองไปก่อนก็จะเป็นเสื้อยืดคอกลมสีดำล้วนไปก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่พี่ไม่มีให้ก็เป็นพวกกางเกงรองเท้าเนี่ยแหละอันนี้หนูต้องสำรองเองได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้หาได้อยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะกางเกงนี่เป็นกางเกงยีนสีดำใช่ไหมคะหรือว่ากางเกงอะไรก็ได้ที่เป็นสีด
อืม พี่อยากให้เป็นสแล็กทำงานสีดำมากกว่าถ้ายีนกลัวมันเห็นแบบตะเข็บอะดิ
ำได้ค่ะ ได้ค่ะได้
เออ โอเคหนูลองดูนะโอเคอ่ะทีนี้ไม่มั่นใจว่าเรื่องบัญชีการรับเงินเนี่ยหนูมีบัญชีกสิกรที่เปิดในกรุงเทพไหมเอ่ย
ได้ เคยเปิดไว้ค่ะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้แล้วค่ะมันผ่านมาหลายปีค่ะถ้าเกิดว่า
อือหืออืม
สะดวกเป็นของพี่สาวค่ะโอนเข้าบัญชีพี่สาวก็ได้ค่ะแล้วก็ถ้าได้ MOU ก็ค่อยไปใช่
กสิกรใช่ไหม
ไม่ค่ะเป็นกรุงศรีหรือว่ากรุงไทยประมาณนี้อะค่ะ
อ่า อือหืออืมปกติแล้วอะถ้าเป็นสมมติเงินเดือนออกเนาะสมมติเงินเดือนออกวันที่หนึ่งสมมติเงินเดือนออกสิ้นเดือน
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากสิกรอะจะได้ตรงพร้อมกับทุกคนแต่ถ้าเป็นต่างธนาคารอะจะได้ช้าประมาณไม่เกิน5 ถึง 7 วัน
อ๋อค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองให้พี่สาวหนูไปเปิดกสิกรไว้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวพอ
อืม
MOU เสร็จหนูค่อยไปเปิด
เออโอเคแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องบัญชีนะถ้า
ค่ะ
MOU เสร็จทางพี่น่ะช่วยทำให้อยู่แล้วในส่วนของบัญชี
ค่ะ ค่ะ
นะคะโอเคแล้วถ้างั้นหนูก็ลองหากสิกรดูก่อนเนาะถ้าได้ก็ค่อยถือมาวันที่6ทีเดียว
ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะโอเค
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ประมาณนี้เดี๋ยวเงินเดือนที่อาจจะขยับให้เป็นตัวเลข11,500นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม นะคะแล้วก็ถ้าผ่านงานเนี่ยเดี๋ยวหัวหน้างานเขาก็พิจารณาฐานเงินเดือนให้อยู่แล้วผ่านงานโปรผ่าน3
ค่ะ
เดือนอะโปร3 เดือนว่าคนนี้จ้างต่อโอเคอาจจะปรับเงินเดือนให้แต่ว่าปรับมากปรับน้อยก็ต้องขึ้นอยู่กับการทำงานของเราแล้วแหละเพราะว่าถ้า
ค่ะ
โอเคสมัครงานกับพี่แพงไปเริ่มงานที่ร้านเนี่ยคนที่จะเป็นหัวหน้างานกับเราก็จะเป็นในส่วนของ ผู้จัดการร้านอะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นการทำงานของเราว่าน้องเมย์เนี่ยแต่ละวันมาสายไหมขาดงานบ่อยไหมอะไรเงี้ยอืมนะคะประมาณนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคทีเนี้ยเมย์มีคำถามอยากสอบถามพี่แพงเพิ่มเติมไหมเอ่ย
อืมถ้าวันที่7หนูต้องไปเวลากี่โมงคะ
วันที่7เดี๋ยวพี่แพงให้เข้า11 โมงแล้วก็เลิก3
ได้
ทุ่ม
ได้
วันแรก
ค่ะ
นะคะอืมโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ส่งรายละเอียดเป็นเพจ Facebook เป็นเพจของชิ้นโบแดงให้ดูว่าหนูเข้ามาจะเจอลักษณะประมาณไหนแล้วก็เดี๋ยวพี่ส่ง
ค่ะ ค่ะ
confirm ให้ว่าเดี๋ยววันที่6เราขอนัดกัน11 10 โมงนะถึงที่ออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
ออฟฟิศก็อยู่ทองหล่อนี่เองนะคะโอเคได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เบื้องต้นน่าจะเท่านี้น้องเมย์มีคำถามเพิ่มไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะโอเคค่ะได้เลยค่ะเรียบร้อยนะ
ค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยนะคะเมย์เดี๋ยวเจอกันวันที่6นะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ถือว่าคุย
สัมภาษณ์งานเนาะ
โดยแม่น
เรียบร้อย
เอ
อืมเพิ่นสิลงปะเด้
อเพิ่น สัมภาษณ์งานน่ะคืองานอันอิหยังอะนะ
งานร้านอาหาร
โอ้อยู่แถวใดอะ
อืม
อยู่อันหยังก็ระว่าหยังก็เมื่อกี้นี้ อยู่พร้อมพงษ์
อ๋อแถวใกล้บ่อนโรงงานเก่าเจ้าบ่หรือว่าไง
แม่น
ใกล้บ่อนเก่าเจ้าอยู่เลย
เพราะว่าหาใกล้ๆบ่อนเก่ามันเดินทางสะดวก
อืม
อืมอีกอย่างเราก็รู้จักพื้นที่นั่นเนาะ
อืม
แม่น
เพราะว่าเราเคยอยู่หั้นเด้
แม่น
อืมแล้วนี่สิเริ่มไปมื้อใดบัด
สิไปวันที่4
ไปวันที่สี่วันที่สี่ก็คือว่าสิ้นเดือนนี้
แม่นๆ
อื
อืม
มพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิลงไทยปะแล้วบัดนี้เนาะไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน
วันที่สี่ ไปฮอดวันที่ห้า
แม่น
อ๋อก็คือได้ฟังในคลิปเนี่ยเนาะเพิ่นก็โทรมาสัมภาษณ์งานก็ถือว่า ต้องลองลงไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ
อืม
เพราะว่าเราสัมภาษณ์ในโทรศัพท์นี่เรายังบ่ทันได้สัมภาษณ์งานเนาะ
แม่น
จักสิรอดหรือบ่เด้
สบายสบาย
บ่
เออเพิ่นเคยเฮ็ดเด้เนาะ
ถ้าเกิดว่าผ่านคิงคองมาแล้วก็ร้านอื่นก็คือสบายเพราะคิงคองนี่คือแบบ
อื ม
หนักแรงลูกค้าหลาย
ก็คือคิงคองนี่ถือว่างานนี่ถือว่าหนักที่สุด
เออ
แม่นเพราะว่าลูกค้าหลายเดะเราบ่มีเวลาพักเลย
โอ
แม่นกินข้าวก็
อืม
้
แบบต้องฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวแบบไปเตรียมตัวไปช่วยหมู่จั่งซี้นะเพราะว่า
เออๆๆโดยโดย
อีต้นเนาะ
อื
คนเฮ็ดเวียกนำกันก็เมื่อยลูกค้าหลายเดะ
ม
อืมอืม
ขายมื้อหนึ่งได้ประมาณ4-5-6
อืมๆๆ
แสน
ป๊า
มันก็เลย
แสนบาท
แม่นมันก็เลย
4-5 แสนบาท
แม่น ก็เลย
อันงานบอนคิงอันที่ว่าบอนจะว่าคิงคองหั่นบ่
แม่นๆมันก็คันผ่านคิงคองมาแล้วก็สบายคือเราเว้าเมื่อกี้นี่คันว่าผ่านคิงคองมาก็คือสิแบบสบายอยู่ดอกเราว่าหั้นเดะ
เออ
เราก็เว้าคล้ายๆกันนี่นะ
เออ เพราะว่าเจ้าก็เคยผ่านจุดนี้มา
อาๆ
แม่นแม่น
แล้วเด้ มันก็คือสิบ่ยากสำหรับเจ้าเนาะ
บ่ยากก็สบายเราเป็นคน
สบาย
อืม
บ่หนักก็เฮ็ดเบาก็เฮ็ดเราเรื่องงานเราบ่ได้เกี่ยงแต่ว่าสิ่งที่เราเฮ็ดไปเงินที่เราได้กลับมามันต้องสมกับแรงที่เราเฮ็ดเราก็เลย
อ๋อ โดย
อืม
บ่ติก็ถือว่าเพิ่นให้18,000บวกๆก็ถือว่าโอเคหนักก็ต้องทน
มาแล้วก็
อืม
ถือว่าคาดเกินคาดเนาะ
แม่น
18,000เนาะ
เพราะว่างานเพิ่นมักอยู่แล้วเด้
อืมแม่น
แม่นงานมักอยู่แล้วที่บ่อนเก่าก็เงินเดือนก็ประมาณนี้แหละ16,000
อืม
อืม
17,000
ก็ถือว่าอันที่ว่าอัน18,000ถือว่าเฮาเฮ็ดงานสัมภาษณ์แบบผ่านเรียบร้อยบ่
ประมาณนี้ อันนี้ถือว่าผ่านแล้วเพราะว่าวันที่7 เพิ่นนัดเฮ็ดงานเด้
อืม อืม
ถือว่าเพิ่นรับแล้วเพราะว่าบ่อนเก่าก็สัมภาษณ์แบบนี้แหละ
อืม
อืมๆโดย
สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ หางานแต่ละเทื่อก็เพิ่นโทรมาสัมภาษณ์
อืมๆๆ
แล้วก็
อืม
วันที่6นี่ก็นัดเข้าไปเขียนเอกสารเฮ็ดสันใบสัญญากันว่า
อืมเฮ็ดเซ็นใบสัญญาว่าสิอยู่กี่ปี
แม่น แม่น ถ้าเกิดว่าเราออกก่อนกำหนด3
อ๋อ
เดือนจั่งซี้นะเรา
อืมๆ
อาๆ
ก็สิบ่ได้ค่าแรงนี่มันก็มีของเพิ่นอยู่ในนั้นแหละ
โดยเพราะว่าเพิ่นก็
เออ
แม่น
มีกฎเกณฑ์ของเพิ่นอยู่
แม่นแม่นแม่น
อื
คันเราสิไปอันท้วงเพิ่นก็บ่ได้เนาะเพราะว่ามีเอกสารแหน่เดะ
ม โดยมีลายเซ็นของเราข้างในเนาะ
อืม
แม่น
เพราะว่าเราก็เซ็นรับว่าเราสิอยู่เท่านั้นเท่านี้
แม่น
เราออกก่อนกำหนดก็คือว่าบ่ได้เงินค่าแรง
แม่นแม่นเราก็สิไปเถียงเอาค่าแรงนำเพิ่นบ่ได้เพราะว่ามันมีอยู่ในนั้นเดะ
อืม
มันก็ผิดกฎเพิ่
อืม
แม่นแล้วก็ก่อนสิออกก็ต้องแจ้งเพิ่น
นอีกเนาะ อื ม
เอ้าอิหยังเด้บัดนี้
เฮ้ หมูเด้ง
ลูกชายกะ ตัดผมใหม่เกลี้ยงคักปานยังบัดนี้
หล่อ
รอ ถ้าว่าเจ้าไปลูกเด้ซะ
ลูกก็อยู่นำแม่
ลูกอยู่นำแม่
แล้วก็เราได้ปีปลายจะเอาไปฝากเขาโรงเรียนไปฝากเลี้ยง
อันนี้จักเดือนนะ
10 เดือนปลาย
10 เดือนปลาย ไปผากเดือนหนึ่งเท่าไรถ้าว่าไปผาก
เดือนละล้าน
เดือนละล้าน
ล้านปลายล้านประมาณล้านปลายนี่แหละ
ก็คือตอนเช้าไปส่งแล้วก็รอบแลงก็ให้ทั้งเฒ่าแม่ไปรับ
แม่น
มีแต่ไปหาเงินหรือว่าฝากมาซื้อนมเพิ่นบัดนี้ บ่แม่สิไปปะแล้วสิ้นเดือนนี้แม่ไปปะแล้วบัดนี้ วันที่นะที่หาฮอดพุ่น
แม่น
บ่คิดฮอดบ่ลูกชาย
คิดฮอดก็ต้อง อดเอาโทรมาหาแต่โทรเอา
ต้องอดเพื่อเงิน
แม่น
ซื้อนมเพิ่นเนาะ
แม่น
ข้าวเลยซะต้มบ่
ข้าวนี่ให้กินเป็นพวกข้าวเหนียวเป็นพวกข้าวเปียกเป็นโจ๊กไป แม่น ข้าวเหนียวเรานี่บ่อยากเราบ่ยำ
บ่ยำ
ตัดผม
เราอบเมี่ยนให้กินข้าวเจ้าเอา
ต้องต้มข้าวต้มหยังเนาะให้เพิ่นกิน
น้ำฝนเนี่ย
ข้าวบ่ได้ต้มอันนี้ไปซื้อข้าวเปียกเอา
ไปตัด
มัน
ตัดหัว
บ่มีเวลาต้ม
อีกอย่างถ้าว่าเราไปก็
อันนี้ข้าวเปล่า
เฒ่าแม่ก็คือว่าแหละเนาะบ่มีเวลาต้มเอา
แม่นเราเฮ็ดบ่เป็นแต่ไปซื้อเอา
มีแต่ไปซื้อเอา เพิ่นบ่เคยเฮ็ดบ่
แม่น
นาแล้วแหละเนาะ
เสียดายผมนี่
ไร่เท่าใดไร่จักร้อย
รูปแห้งปีได้60สอบ
60 สอบสองถุงบ่น่ะ
ถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่ง แต่เก่าเด้จ้ะ
แต่เก่าเฮ็ดเบิด ได้100ปลายแต่ว่าปีนี้แบ่งให้อ้ายเฮ็ดเด้ ก็เลยได้น้อยหนึ่ง
ก็เลยไล่รุด
บ่อีกอย่างปีนี้ข้าวมันก็นาไผก็ลุบได้เพราะว่าข้าวกล้านาเรามันตายมันแห้งมันแดงเด้ มันฟื้นขึ้นมาบางฝนตกฤดู
เป็นแบบนาโคกนานูนบ่ ฮะ
บ่รู้นาหยัง
เอ้า นาลองก็สิมีน้ำขังเด้ อันนี้แบบนูนบ่ ใส่พุ่นใส่ปุ๋ยได้ซะจักสอบ
ปีนี้ใส่ปุ๋ย4สอบ
สี่สอบ ปีก่อนเด้
ปีก่อน3
เอ้าปีก่อนใส่สามมาได้หลาย
ปีนี้กล้ามันตายแล้วก็บ่แม่นข้าวตัวเองแหน่ไปหาขอกล้าเขาหั้นนะ
เป็นจั่งใดหว่านบ่พอ
มันตายอีแม่หว่านข้าว9ไร่บ่ได้ตะกร้าค่ะ8-9ไร่พู้นน่ะมันตาย
อันหน้าให้กับเจ้าเฮ็ดนั่นแวงไปให้กับเจ้าเฮ็ดหลายโพดบ่ คือว่าได้ฮอด60
บ่ 30ไร่32ไร่แบ่งให้อ้ายเฮ็ดนะ แล้วก็ตัวเองเฮ็ดก็ประมาณ100 100 100 100 100หน่อยหนึ่ง
ถือว่ารูปหลายได้ปีนี้เนาะ
ลบหลาย
หากกุ้มกินอยู่ละบ้า
กุ้มอยู่ดอกมีแต่อีแม่แล้วก็หลานน้อยนะ กุ้มอยู่ดอก
เฮาก็ออกแล้วเนาะออกไปพังไทยแล้วบัดนี้ คือสิกุ้มอยู่หรอก
กุ้มอยู่ดอกเราก็ฝากเงินลงมาให้เพิ่นแหน่
พอได้ซื้อเนาะ ซื้อนมซื้อหยัง
หลักๆก็ซื้อนมคำและเดือนหนึ่งก็บ่หลายดอกมากินก็
คือว่าแล้ว บ่ไปก็บ่ได้เนาะ
แม่นบ่ไปก็บ่ได้
นมก็กล่องหนึ่งเท่าใด
กล่องหนึ่งก็140,000
แสนกว่า ปกตินี่ก็บ่ฮอดแสนเนาะ
บ่แสนแสนน้อยๆ120,000ปลาย128,000เดี๋ยวมันขึ้นว่า140,000 150,000เดี๋ยวนี้แก๊สหนึ่งก็5-6แสน
เพิ่นก็สิบ่ให้ดอกมั้งเนาะ เพิ่นเคยนอนนำเฒ่าแม่อยู่บ่
ก็สิหายช่วงทำอิฐแหละ อือ
มีแต่นอนนำเจ้า
ต้องเราเป็นคนเอานอนถึงสิหลับ
เอ้า คือเจ้าไปได้ซะบัดนี้
ก็ต้องฝึกเพิ่นน่ะ
หัดให้เพิ่นเด้หัดให้เพิ่นนอนนำเฒ่าแม่ลองเบิ่ง พวมเจ้ายังบ่ทันไปนี่ แล้วก็เจ้าก็นอนใกล้ๆหั้นแหละ แต่ให้เพิ่นนอนลองเบิ่ง ใครหรอกมีผู้เอาซอย เพิ่นก็จักเอาหลานหลานกันเนาะ อ่ะๆจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อซะเด้อ
โอ้ย
สู้ๆเนาะกับเวียกงานเฮา
สู้
ถนัดอยู่แล้ว
ถนัดอยู่แล้วสบายสบายแม่นงานที่มักมันก็สบายหนักมันก็มันเมื่อยก็คือบ่เมื่อยถ้าเรามัก
งานที่มัก บ่ได้ งานของมักเฮาไปเฮ็ดงานอื่นได้ซะบ่มักบ่
ถ้างานอื่นก็ได้อยู่แต่ว่ามันสิจำเจมันน่ะใหม่ๆหั้นนะคันว่างานแม่บ้านก็ได้แต่กวาดถูมื้อใดก็กวาดถูจั่งซี้นะคันงานร้านอาหารอะคันว่าเราเข้าไปอยู่ในครัวเราหั้น
อีหยังอะน่ะ อีหยังอะน่ะ
เฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดเมนูนี้แต่งจานแบบนี้มื้อนี้เฮ็ดแบบนี้แต่งจานแบบนี้มันบ่คือกันนะมันบ่จำเจมันได้เฮ็ดอิหยังใหม่ใหม่ก็เลยมัก
<laughs> ดูท้องเรา อ่ะจังใดก็สู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
หาเงินเลี้ยงลูกเฮาหั่นแหละ สู้ๆอ่ะจังใดก็กลับก่อนเลยจ้ะเด้อเป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไป
โดย สบายด
โดี ยสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาหาทางสาวหมู่เพิ่นมากะพอดีบังเอิญเจอเพิ่นกำลังคุยกับคนไทยหรือว่าสัมภาษณ์งานที่ทางสาวหมู่เพิ่นสิไปนี่แหละเนาะเพราะว่าโทรมาสัมภาษณ์ก็คือว่าแหละแล้วให้แล้วหน้าแต่ก็ถ้าว่าบ่ไปก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือหาเงินอยู่บ้านเฮาก็แบบคือเฮาเห็นนี่แหละเนาะก็ได้บ่กุ้มอยู่กุ้มกินทางสาวโมก็เลยตัดสินใจไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพื่อหาเงิน มาซื้อนมให้ลูกชายกำลังสิใหญ่ใหญ่อีกหน่อยหนึ่งก็สิได้เอาไปฝากพุ่นแหละอยู่โรงเรียนพุ่นแหละให้กับเจ้าอาซอยสำหรับคลิปนี้ทางสาวบัวก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนมีแต่ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์พอให้มีกำลังใจหรือว่าเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี